มาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้า ตอนเช้าสู่คู่สู่คนพี่น้อง มา มื้อนี้ก็กินข้าวเช้านำกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เอาฟังเสียงนกเสียงหนูยามเช้าๆ พี่น้อง เอาบรรยากาศ มา ไก่ก็ขันพี่น้องเอ้ย มา ตื่นเช้ามาทักทายกันยามเช้าๆ พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ ไมค์เขาเปิดตัว เอา มาพี่น้องมา ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ได้มื้อนี้ได้หมูปิ้งกับปิ้งตับพี่น้อง แจ้งแล้วก็ยังขันอยู่เนาะ ไก่เนาะ คลิปเฮาก็แบบนี้พี่น้องครับ ทำ AI บ่เป็น ตัดต่อบ่เป็น ก็คลิปแบบธรรมดาเนี่ย อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง นกหลายๆ พี่น้อง เสียงนก นกหยังอะพี่น้อง ได้ยินเสียงนกเสียงหนูฮ้องแบบคิดถึงอยู่บ้านเลยพี่น้อง คิดฮอดบ้าน ไปนอนไฮ่นอนสวนกับพ่อกับแม่ตอนสมัยยังน้อย จำบ่ได้ละว่านกอิหยัง ไส้เดือนเริ่มออกมาใต้แดดแล้วพี่น้อง เดือน 9 เดือน 10 แล้วเนาะ เอาพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมนะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนะ นั่งกินข้าวยามเช้าๆ ฟังเสียงนกเสียงหนู จะได้สดชื่นนะพี่น้องนะ ชีวิตจะได้ไม่ต้องเครียด มีแต่ความสดชื่น เฮามีส่ำใดเฮาก็อยู่ส่ำนั้นล่ะ มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นพี่น้อง บ่ได้คิดหยังมากมาย มีพออยู่พอกินก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง ครอบครัวมีความสุข เฮามีความสุข เอา จังใดก็ฝากด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยพี่น้อง สบายดี ไปพี่น้อง วันนี้สู้งานต่อ